ประกันชั้นหนึ่งกับการรับประกันตัวรถหรือ warranty มีความแตกต่างกันยังไง คุ้มครองต่างกันยังไงบ้าง วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับแล้วก็ Priceza Money ครับเว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนนะครับใครที่เข้ามาแล้วครับยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับผมก็ฝากกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ทุกๆคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับในเรื่องของ warranty กับ insurance นะครับหรือว่าการรับประกันตัวรถกับประกันชั้นหนึ่งผมคิดว่ายังมีหลายๆคนสับสนกันอยู่นะว่ามันแตกต่างกันยังไงทำไมจะต้องมีประกันสองตัวนี้แล้วเกิดเหตุแบบไหนมันจะเคลมประกันตัวไหนได้บ้างโดยเฉพาะที่ตอนนี้มีรถยนต์ไฟฟ้าออกมาค่อนข้างเยอะเนาะมันก็จะมีการรับประกันแบตเตอรี่มีการรับประกันตัวรถแถมยังมีประกันชั้นหนึ่งแถมให้อีกประกันอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็จะต้องใช้คุ้มครองในกรณีไหนบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับระหว่าง warranty กับ insurance เราสามารถเรียกมันได้อีกชื่อหนึ่งครับนั่นก็คือการรับประกันคุณภาพสินค้ากับการรับประกันอุบัติเหตุอ่านะครับน่าจะพอเริ่มเห็นภาพกันแล้วเนาะว่าตัวหนึ่งคือการรับประกันสินค้าตัวหนึ่งคือการรับประกันอุบัติเหตุทีนี้ไปเจาะทีละตัวกันนะครับสำหรับ warranty นะครับหรือว่าการรับประกันคุณภาพสินค้าเนี่ยจะเป็นการรับประกันทั้งตัวรถนะครับหรือว่าถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเขาก็มีการแถมรับประกันแบตเตอรี่ให้ด้วยใช่ไหมระยะเวลาแปดปีห้าปีอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่ง warranty ตัวนี้นะครับจะคุ้มครองรถเราก็ต่อเมื่อรถคันใหม่ของเราครับเกิดปัญหาการใช้งานนะครับหรือระบบขัดข้องที่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าเกิดจากการดัดแปลงรถนะครับก็คืออยู่ๆขับไปแล้วมันมีปัญหาอย่างเช่นว่าขับขับไปแล้วเครื่องดับขับขับไปแล้วรถไฟฟ้าชาร์จแบตไม่เข้านะครับกันชนอยู่ๆหลุดออกมาทั้งทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับมันคือการรับประกันคุณภาพของสินค้าถ้าสินค้ามันด้อยคุณภาพนะครับเราสามารถที่จะเอารถของเราไปเคลมประกันคุณภาพสินค้าได้นะครับคล้ายๆกับการที่เราซื้อมือถือเครื่องใหม่มาแล้วมันรวนนะครับหรือว่ามันเปิดไม่ติดไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุนะครับก็จะเข้าไปสู่การรับประกันคุณภาพสินค้าหรือ warranty นั่นเองนะครับส่วนประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งนะครับหรือว่าประกันรถยนต์ชั้นอื่นๆก็ตามนะที่เรียกว่า insurance เนี่ยเขาจะคุ้มครองรถเรานะครับต่อเมื่อรถเราเกิดอุบัติเหตุนั่นเองก็ง่ายๆเลยนะครับมันเป็นประกันคุ้มครองเมื่อเกิดอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุแบบไหนก็ตามนะมันก็จะคุ้มครองตามความคุ้มครองที่เราได้ทำไว้นะครับเช่นความคุ้มครองเรารถชนรถใช่ไหมครับรถชนเสาไฟฟ้า รถตกน้ำรถไฟไหม้หรือว่ารถโดนขโมยนะครับแบบนี้ก็จะมาเข้าสู่ความคุ้มครองของประกันรถยนต์นั่นเองหรือว่า insurance นะครับซึ่งนี่ก็คือความแตกต่างกันหลักๆนะระหว่าง warranty การรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับกับ insurance การรับประกันอุบัติเหตุนะครับก็ประมาณนี้เนาะซึ่งผมอยากจะลงรายละเอียดเพิ่มในฝั่งของ warranty หรือว่าการรับประกันตัวรถเพิ่มนิดนึงเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากแล้วก็คนรู้จักค่อนข้างน้อยเนาะสำหรับประกันรถยนต์ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะพอเห็นภาพกันอยู่แล้วนะครับใครที่อยากจะรู้เรื่องประกันรถยนต์เพิ่มขึ้นก็สามารถเข้าไปดูในช่องของ Priceza Money ได้เลยนะครับเงื่อนไขการยกเว้นเงื่อนไขความคุ้มครองประกันรถยนต์แต่ละชั้นแตกต่างกันยังไงมีครบนะครับก็เข้าไปดูในช่องได้เนาะคิดว่าในเรื่องของประกันรถยนต์เนี่ยน่าจะไม่ต้องอธิบายกันมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมอยากจะใช้เวลาไปกับการอธิบายเรื่องของการรับประกันตัวรถหรือว่า warranty นั่นเองนะครับเพิ่มเติมให้ทุกคนฟังนะโดยประเด็นแรกผมอยากจะอ้างอิงมาจากรุ่นรถ บี วาย ดี Atto สาม เพราะว่า บี วาย ดี Atto สาม เนี่ยมันมีการคุ้มครองที่ซับซ้อนอยู่พอสมควรนะครับสำหรับ warranty เนาะเริ่มจากเรื่องของกรมธรรม์ที่ทุกคนได้รับมานะครับทุกคนจะได้รับกรมธรรม์การคุ้มครองคุณภาพรถเนี่ยเป็นของทิพยประกันภัยซึ่งทุกคนอาจจะงงๆว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมตามปกติทั่วไปแล้วเนี่ยการรับประกันคุณภาพสินค้าก็ควรจะเป็นการรับประกันจากโรงงานนะผู้ผลิตใช่ไหมครับแต่ว่านี้เป็นจากบริษัทประกันซึ่งโดยปกติทั่วไปสำหรับรถเนี่ยก็ Honda Toyota มันก็รับประกันจากศูนย์อยู่แล้วนะครับแต่การที่ บี วาย ดี Railway เนี่ยเลือกส่งการรับประกันตัวเนี้ยไปให้ทิพยประกันภัยรับประกันเนี่ยก็อาจจะเป็นการยกความเสี่ยงตรงนี้ไปให้ทิพยประกันภัยเขารับไว้แทนนะครับความเสี่ยงในการที่จะต้องจ่ายค่าซ่อมในกรณีที่สินค้าขัดข้องก็แค่เปลี่ยนคนรับประกันเท่านั้นเองนะครับจากศูนย์ผู้ผลิตก็เปลี่ยนบริษัทประกันและอีกเรื่องนึงเกี่ยวกับ warranty ที่ทุกคนควรรู้นะครับก็คือเรื่องของการเช็คระยะหรือว่าตรวจสภาพรถยนต์ตามที่ศูนย์กำหนดมันจะมีเนาะว่าหกเดือนแรกจะต้องเข้าไปตรวจเช็คระยะหรือว่าตรวจมาตรฐานของรถแบบนี้นะครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เอารถเข้าไปเช็คสภาพหรือตรวจสภาพหรือว่าเช็คระยะแบบนี้นะครับอาจจะทำให้ warranty หรือว่าการรับประกันตัวรถเนี่ยหลุดออกไปได้เลยนะครับอย่างบางยี่ห้อเขาก็ระบุไว้ชัดเจนเลยว่าถ้าเกิดว่ารถไม่ได้ผ่านการตรวจสภาพตามที่กำหนดก็จะทำให้ประกัน warranty หรือว่าประกันคุณภาพตัวรถเนี่ยหลุดไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยเนาะมันตรวจเช็ครถแล้วก็ไปตามที่ศูนย์เขากำหนดจะดีกว่านะครับอีกประเด็นหนึ่งต่อมานะครับก็คือการรับประกันตัวรถเนี่ยจริงๆแล้วมีข้อยกเว้นนะเขาไม่ได้คุ้มครองในทุกกรณีนะครับถ้าเกิดว่าสีรถของเรานะครับโดนแดดหรือความร้อนนะครับทำให้สีลอกสีพองหรือว่าจะทำให้สีมันหม่นลงอะไรแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยการรับประกันตัวรถจะไม่รับประกันนะทุกคนต้องลองดูในกรมธรรม์ของตัวเองให้ดีนะเพราะว่ามันมีข้อยกเว้นอยู่หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเอารถยนต์ไปใช้ผิดประเภทนะครับอย่างเช่นว่าเราเอารถยนต์เราไปเป็นรถแข่งเอาไปเป็นแท็กซี่นะครับเอาไปใช้เชิงพาณิชย์หรือว่าเอาไปขับ Grab แบบนี้นะครับก็จะทำให้การรับประกันตัวรถหลุดเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อยกเว้นความคุ้มครองนะไม่ใช่ว่าคุ้มครองทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายตรงนี้สำหรับเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ก็อยากจะให้ลองดูดีๆเนาะบางทีเนี่ยเขาบอกว่ารับประกันตัวรถ แปด ปีนะครับ หรือว่ากี่กิโลเมตรก็ตาม มันไม่ได้รับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วนในจำนวนปีเท่ากัน บางชิ้นส่วนอะไหล่เนี่ยเขาคุ้มครองแค่ หก ปีนะครับ บางชิ้นส่วนก็ เจ็ด ปีนะครับแล้วบางชิ้นส่วนก็ แปด ปีแบบนี้นะครับ เช็คให้ละเอียดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าโหทุกชิ้นเลยมันอยู่ในประกัน แปด ปีไม่ใช่ อยู่ที่ชิ้นส่วนอะไหล่ด้วยนะครับ และนี่ก็คือการสรุปความคุ้มครองคร่าวๆของ warranty หรือว่าการรับประกันตัวรถให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆนั่นเองนะครับ ใครที่มีคำถามประเด็นไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาสอบถามกันได้นะ ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลย หรือว่าจะคุยให้ส่วนตัวมากขึ้นหน่อยก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ แอท Priceza Money นะครับก็เดี๋ยวจะตอบให้เลยโดยด่วนเลย ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่ใช่วันหยุดก็จะมีคนตอบอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะไปถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ ผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตอบต่อไปนะครับ แล้วก็ทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ